ท่านี้หมายความว่า
ยาและบีดบิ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 ด
ท่านี้หมายความว่า ท่าที่น้องนอนแต่ละท่าหมายความว่าอะไรกัน ไปดูกันเลยค่ะ ท่าขนมปังก้อน ท่าที่น้องๆชอบนอน หมายความว่าเขาอยู่ในภาวะระวังภัยพร้อมลุก ท่าหลับตาเปิด เป็นท่าสองจิตสองใจ จะนอนด้วยแต่ก็อยากระวังตัวด้วย เป็นความสามารถพิเศษของกระต่ายแต่ละตัว ท่านอนหงายเก๋ง น้องอยู่ในภาวะหลับลึก ฝัน สบายใจฝุดๆ ท่าปลาทู เป็นท่าที่ทุกส่วนด้านล่างของร่างกายแนบกับพื้น แสดงว่าน้องรู้สึกปลอดภัยมาก ไม่ต้องระวังตัว และอีกนัยหนึ่งคือ อากาศร้อนมาก ต้องการระบายความร้อน จึงใช้ลำตัวทั้งหมดแนบกับพื้น ท่าซูเปอร์แมน พักผ่อนแบบพร้อมวิ่ง ท่าสฟิงซ์ เป็นท่าฝืนอกฝืนใจ จะนอนก็อยากนอน แต่ต้องห้ามใจไม่ให้ตัวเองหลับ โดยจะยื่นมือสองข้างหน้าออกมา ขาหลังเก็บไว้ด้านหลัง ท่าเจ้านางหรือท่าอาบแดด เป็นท่าแสดงถึงความสบายอกสบายใจ รีแลกซ์แบบชิลๆ เป็นไงกันบ้างคะ ลองกลับไปสังเกตดูว่าลูกของคุณชอบนอนท่าไหนกันบ้าง แล้วลองมาเม้นทายกันดูนะคะ
อย่าลืม subscribe และแชร์พวกเราด้วยนะคะ